หอหีบมอม้าไม่เอกไม่เกี่ยว5ตัวเห็นไหมครับ5ตัว พอพานครับพอ ออกเสียงอ๋อไหมไม่อ๋ออยู่ในไก่จิกเด็กตายไหมไม่อยู่พอพานนี้อักษรอะไรทีครับต่ำครับเห็นไหมฮะ รอครับรอ อยู่ในไก่จิกเด็กตายไหมไม่อยู่ ออกเสียงอไหมรอไม่มีครับไม่ออกเสียงอดังนั้นรอเป็นอักษรต่ำครับ ปอนะครับปอนี่ไงครับ เห็นไหมฮะอยู่ในไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งตัวนี้เลยนะครับปอปลาตัวนี้ดังนั้นปอก็เป็นอักษรกลางครับกลางนี่อยู่กลางกลาง หอครับหอ หอออกเสียงเป็นไงครับเสียงอเห็นไหมฮะหออ๋อ ดังนั้นหอเป็นอักษร สูง มอครับมอ มอไม่ออกเสียงอ๋อและก็ ไม่ได้อยู่ในไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งดังนั้นมอเป็นอักษรต่ำครับดังนั้นคำว่าพรปีใหม่จึงประกอบไปด้วยอักษรต่ำ3ตัว อักษรกลาง1ตัวและอักษรสูง1ตัวครับเห็นไหมฮะ ทีนี้นะครับทุกท่านครับหัวใจของพยัญชนะสระวรรณยุกต์อยู่ที่ตรงนี้ครับจำให้ดีเลยครับตรงนี้ใช้ทำข้อสอบได้ตลอดชีวิตครับนำไปใช้ในชีวิตทำงานได้เลยฮะ จำอย่างนี้ครับสูตรครับ สูตรบอกว่า นี่นะครับทุกท่านครับ อ่านเลยครับ อักษรสูง และ อักษรกลาง ผันได้เสียงไหนให้เขียนรูปนั้น อักษรต่ำผันได้เสียงไหนให้ลบมา1เสียงนี่คือหัวใจครับข้อสอบเวลาท่านให้ท่านตอบข้อสอบจะถามแนวนี้แหละครับยกตัวอย่างเช่นข้อสอบกพ.เคยออก1ข้อฮะ คำใดต่อไปนี้เขียนผิด กอไก่ ขอไข่ คอควาย ท่านดูครับ เกี้ยวโน้ตแฟบแก้ม นี่คือข้อสอบ แนวข้อสอบกพครับ คำถามครับนี่แหละครับที่เราประมาทไม่ได้ว่าทำไมเราต้องรู้เรื่องของพยัญชนะสระวรรณยุกต์ท่านดูครับคำใดเขียนผิดเกี้ยวโน้ตแฟบแก้ม มองผ่านๆมันก็น่าจะถูกหมดทุกข้อเลยนะ แต่ท่านดูครับสูตรที่ท่านจำฮะจำแค่2ข้อนี้แล้วท่านนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตสูตรบอกว่าอักษรสูงและอักษรกลางผันได้เสียงไหนให้เขียนรูปนั้น ท่านดูนิ้วผมทั้ง5นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูอะไร เห็นนิ้วทั้ง5นิ้วไหมครับกล้องซูมหน่อยนะฮะเห็นไหมฮะ ชัดไหม ชัดไหม นี่นะฮะ ท่านดูเห็นไหมครับนี่สอเสือใช่ไหมฮะออ่าง ทอทหาร ตอเต่าจอจาน นิ้ว5นิ้วเหมือนเสียงในพยัญชนะเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตีเสียงจัตวา สูตรแรกบอกว่าไงครับอักษรสูงและอักษรกลางผันได้เสียงไหนให้เขียนรูปนั้นใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นท่านต้องการผันอักษรสูงครับเพราะฉะนั้นท่านดูตัวอย่างเลยครับ อักษรสูงและอักษรกลางยกตัวอย่างเช่นอักษรกลางก่อนเช่นคำว่าเกี้ยวท่านดูเห็นไหมฮะเกี้ยวครับกอไก่ ท่านก็ผันเลยครับเกี้ยวเกี่ยวเกี้ยวเกี้ยว ตกไม้เลยครับ นี่นะ ตกไม้ตรีเห็นไหมฮะเกี้ยวเกี่ยวเกี้ยวเกี้ยวตกไม้ตรีครับ